สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนไปขายของที่ตลาดนัดนะคะ เราเตรียมของไปขายใส่รถมานะคะ เดี๋ยวไปขายกันค่ะ ไปดูซิว่าวันนี้จะขายได้ไหม จะคุ้มค่าน้ำมันไหม ไปกันค่ะ ไปช่วยกันขายนะคะทุกคนอันนี้เป็นต้นพริกนะคะ พริกของไทย พริกขี้หนู อันนี้เป็นมังลัก มังลักแล้วนี่ อันนี้ก็ผักบุ้งค่ะ ผักบุ้ง อันนี้ นกหวีดไม้ไผ่
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะมีมีมี
มีเอ่อ
มีแขกมาเที่ยวที่ร้านค่ะ
เพื่อนครับเพื่อนเพื่อน
<laughs> มีเพื่อน
คุณพ่อเกาหลีรู้จักไหมครับทุกคนคุณพ่อเกาหลี
คุณพ่อเกาหลีเขาก็ทำ YouTube เหมือนกันนะคะเป็นช่อง
ครับ
YouTube
เออ
ชื่อว่าคุณพ่อเกาหลีอ่ะคุณพ่อเกาหลีสวัสดีด้วยค่ะ
ครับคุณพ่อเกาหลี สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนเป็นกำลังใจให้เขาครับเป็นกำลังใจให้วันนี้จากกรุงโซลเอ่อ
ค่ะ จากกรุงโซล
ตอนเช้า
อืม
หกโมงเช้าผมเอ่อออกไปข้างนอกครับแล้ว
ตื่นกี่โมงตื่นกี่โมงเมื่อเช้า
หกโมงเช้าวันนี้
อ่ะไม่ใช่ตื่นตื่นอีลานาไม่ซีอีลานาสวย
อ๋อตื่นห้าโมงกับห้าโมงเพราะว่าผมตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นตีห้า ตื่นตีห้า
ตื่นเต้นมากๆครับเพราะว่าผมอยากเจอกันเพื่อน
ตื่นเต้นมากอยากจะมาเที่ยวต่างจังหวัด
ครับต่างจังหวัดเพื่อน
มาต่างจังหวัดอ๋อมาเจอเพื่อน
มาเจอเพื่อนครับเพื่อนเพราะว่าเราสองคนสนิทมากๆมากๆครับอาจจะโทรบ่อยๆบ่อยๆเพราะว่าเขาเขาตอนนี้เขาอยู่ที่เมืองไทยเขาอยู่ที่ประเทศเกาหลียี่สิบปีกว่า
อาโท อ่ายี่สิบสองปี
ยี่สิบสองปีครับ
อยู่ที่เกาหลียี่สิบสองปีค่ะ
อันนี้สะใภ้เกาหลีโตขึ้นใหญ่ๆที่สุดในเกาหลี
ไม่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 ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ครับอันนี้ถูก
อันนี้อันนี้อาจุขึ้น
แล้วก็
ว่างอนนี่กับอันนี้จี
แล้วก็เขาเขาเอ่อบางครั้งเขาโทรให้ผม
อืมโทรปรึกษาปรึกษา
อ่า ปรึกษาใจ
อธิบายเรื่องกฎหมายไงเพราะว่าอันนี้ไม่ไม่เข้าใจกฎหมายเกาหลีก็
เรื่องกฎหมายครับ อืมกฎหมายครับ
อันนี้ อันนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญเดี๋ยวไปอัยการ
แล้วก็
อัยการเก่งมาก หัวดีหัวดี
แล้วก็บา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 แล้วก็ถ้า
อันนี้ ที่ที่เกาหลีอัยการต้องเก่งใช่ไหม
อ่า เก่งเก่งครับ
ต้องเรียนหนังสือเก่ง ถึงจะเป็นอัยการได้
เมืองไทยเมืองไทยเป็นยังไงบ้างเมืองไทย
เมืองไทยไม่รู้
ตำรวจเก่งอัยการเก่งครับเมืองไทยตำรวจเก่ง
อัยการอัยการ
อัยการเก่งเหรอที่เกาหลีคนไทยกี่คนครับ
อืม คนไทยเหรอ
คนไทยประมาณ
แสนมั้งไม่แน่ใจ
หนึ่งเซนเหรอ
น่าจะประมาณ
อ๋อน่าจะ
ประมาณประมาณ
เอ๊ะอยู่ที่ไหนครับผมหาหาคนไทย
มุลโย หาไม่เจอ
เจอไม่ได้ครับ
หาไม่เจอ หาไม่เจอเหมือนกันไม่รู้อยู่ตรงไหนไอ้มุลโย
พูดแต่เก็บเก็บเหรอกัน
ไม่รู้อยู่ที่ไหน
แต่แต่เอ่อคนไทย
แล้วก็ไม่ขายของใช่ไหม ไม่ต้องขายของ
ผมซื้อได้ครับ
โอเค โอเค
เดี๋ยวสักผมทั้งหมดเหรอ
ทุกคนทุกคน ทุกคนเป็นพยาน เออ มุกจกจับ
มุกจกมุกจกจ้า
มุกจกจับ มุกจกจับ
อ่ามุกจก
ทุกคนเป็นพยาน เดี๋ยวคุณพ่อเกาหลีซื้อหมดเลยค่ะซื้อหมดเลย
พยาน ซื้อหมดแล้วครับ
เยี่ยมมากมากค่ะ
ครับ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  แล้วก็
สัญญานะ
สัญญาครับสัญญา
สัญญา
สัญญา อันนี้โถจังครับโถจัง
ไม่ ไม่ไม่เดี๋ยวคุณพ่อเกาหลีซื้อหมดเลย เดี๋ยวเอาเงินไปเลี้ยงข้าวคุณพ่อ
ครับครับ โอ้ จริงๆเหรอ
จริง
เออผมเอ่อ เอ่อผมประทับใจมากๆครับเพราะว่า
ประทับใจอะไร
เพราะว่าเขาอยู่ที่เกาหลีเพราะฉะนั้นเขาอยากช่วยช่วยคนไทยเพราะว่า
แล้วคุณพ่อเกาหลีก็ช่วยคนไทยใช่ไหมคะ
เพราะว่าผมเป็นคนไทยครับ
อ๋อ คุณพ่อเกาหลีเป็นคนไทย
เพราะว่าผมเป็นคนไทย
แล้วนี่
เขาเป็นคนเกาหลีผมเป็นคนไทยครับ
อ๋อนี่เป็นเออใช่ใช่ใช่
เอ่อคือผมประทับใจมากๆเพราะว่าจริงๆแล้วคุณพ่อก็อยากช่วยคนไทยถ้าเขามีมีปัญหาเกี่ยวกับกฎหมายแต่ไม่มีโอกาส
อืม อืม
แต่เขาถ้า
ดิฉันก็มีปัญหาช่วยไหมคะ
ปัญหาอะไร
เยอะแยะมากมาย
สามีดูแล แล้วก็ผมเอ่อเราคุยกันวันนี้เรื่องอะไรครับคุยกันผมคิดว่า ผมคิดว่าเราคุยบ่อยๆก็อาจจะน่าจะสนุกสนุกแล้วก็ตลกตลกครับ
อืม ไม่รู้
วันนี้จริงๆแล้ววันนี้ผมมาที่นี่
อ่า อ่า
คุยกันเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของ
อืม
ชีวิตประจำวันของ
ของคนเกาหลีเหรอ
เอ่อไม่ใช่
คนไทยเหรอ
เอ่อคุณ คุณเอ่อคุณอยู่ที่เกาชีวิตประจำวัน
ของดิฉันเหรอ เออ
เอ่อ คนไทยอยู่ที่เกาหลี
คนไทยอยู่ที่เกาหลีเหรอ
ยี่สิบ ยี่สิบปียี่สิบสองปี 아니 감사합니다. 한국에서의 삶이 어떤가
อ่า
เป็นเอ่อ
ยี่สิบสองปีเหรอ
อยู่อ่าอยู่ที่เกาสำหรับคนไทยอยู่ที่ประเทศเกาหลี
อืม อืม
ยี่สิบสองปี เป็นอย่างไรบ้าง
เป็นอย่างไรบ้างเหรอ
ครับครับอืมไม่มีอุปสรรคหรออะไร
อืม บางบริษัทมีสิ
ไม่มีหลายหลายอย่างอยากอยากคุยกันครับอยากคุยกัน
มีหลาย ๆอย่างมาก แต่ที่ไม่เข้าใจมากที่สุดก็คือว่า
แล้วก็ อืม
ทำไมผู้ชายเกาหลีไม่ทำงานบ้าน
จริงๆเหรอ
อืม คุณพ่อเกาหลีทำงานบ้านไหม พูดความจริง
อืมผมทำอาหารไทยครับทำอาหารไทย
ไม่ไม่งานบ้านงานบ้าน
เอางานบ้านซักผ้าซักผ้าแล้วก็กัดปัน
ล้างจานไหม ทำไหม
อันนี้หน้าที่ของผู้ชายครับ
เอ้ยจริงจัง โกหกโกหกโกหก
ผมคิดว่า ผมคิดว่าสามีฮันซับชีสามี
อืม
สามีเขานิสัยดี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 รับมีรับผิดชอบ
อืม อืมมีรับผิดชอบ
ดูแลบ้าน
ดูแลมาก
แล้ว เขาก็โชคดีครับโชคดีเขาโกหก
อ่าอ่าเขาไม่ได้โกหกพูดความจริงอ่า
<laughs> แล้วก็ผมคิดเออ เออ
ไม่ที่สงสัยคือ
อืม
ผู้ชายเกาหลีไม่ทำงานบ้าน
อืม
งานบ้านส่วนมากจะเป็นอันอันนี้อันนี้อันนี้พูดพูดให้ฟังไง
เพราะว่าเพราะว่า เอออันพูดอะไรเออ
ส่วนมากจะเป็นเป็นผู้หญิงทำงานบ้าน
เออจริงๆแล้วเออ
เพราะว่าผู้ชายต้องออกไปทำงานนอกบ้านไง
จริงๆแล้วตอนผมตอนผมเด็กๆถ้าผู้ชายไปครู
ใช่ไหม อืม ไปครัว
ถ้าไปกวาดบ้านถ้าทำคำกำบ้าน
อืม
ทำบ้านทำซักบ้านทำกำบ้าน
ทำงานบ้าน
ทำงานถ้าผู้ชายทำงานบ้าน
อ่า
ก็ผู้ใหญ่ ตาเตอ
ก็ใช่ไง
ตาตาตา
อืมเขาก็จะว่าสันชุย
มานางเรดา ตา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 มากๆครับเพราะว่า
อืม
ทำไมผู้ชาย
ไปทำงานบ้านเพราะว่าเป็นงานผู้หญิงใช่ไหม
ทำงานทำงาน ทำงานทำงานเป็นเหมือนผู้หญิงทำไม
อืม อ่า
ทำไมแล้วก็ตีครับตี
อ่า
อันอันนี้จริงๆครับ
อ่า
เอ่อ
ตอนนี้ก็เหมือนกันมีมีมีก็ยังเหมือนกันไม่เปลี่ยน
ตอน ตอนนี้เปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยนไม่เป็น
ชั้นมูลสาราไม่เปลี่ยนนะจี
อ่า ที่ชนบทอ่า
อ่าที่ชนบทก็ยังยังยังไม่ค่อยเปลี่ยนแล้วก็
อ่าครับ
เอ่องานบ้านส่วนมากจะเป็นผู้หญิงแต่ว่าที่ประเทศไทยไม่เหมือนกันนะ
อืม อ่าประเทศไทยเป็นไงบ้าง
ประเทศไทยทำด้วยกัน
ทำด้วยกันเหรอ
อ่าช่วยกันทำ
เมื่อก่อน
ไม่ใช่
เมื่อก่อนก็เหมือนกัน
เมื่อก่อนก็เหมือนกันเดี๋ยวนี้ก็เหมือนกัน
อ่า อันนี้วัฒนธรรมวัฒนธรรม
ใช่ใช่ ที่ที่เมืองไทยก็
อ่า
เอ่อช่วยกันทำงานบ้านแล้วก็
อืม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 อ่า
ขายของด้วยนะขายของด้วยขายของด้วย
วัฒนอันนี้วัฒนธรรม ไทยคง ลูกค้า ลูกค้าลูกค้ามีไหมครับ
ลูกสามีมา
ซื้ออะไรครับ
ไม่ขายของ
ตลกตลก
ฮะ
일러주려면 잘 일러줘.
ตลกมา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 กๆครับ
ก็ที่ที่เมืองไทยเนี่ย
อ่า อืม
คือช่วยกันทำงานบ้านอืมใช่ใช่
อ่าช่างการทำงานบ้านเหรออ่า
ผู้ชายก็กวาดบ้านถูบ้านนะ
อ่า
อืมพ่อของดิฉันก็ช่วยแม่เอ่อกวาดบ้านถูบ้าน
ผมคิดว่าอะไรก็ได้
อืม อืม
เมืองไทยพัฒนากว่าเกาหลีอะไรก็ได้ครับ ทั้งหมดพัฒนากว่า
ถ้างั้นคุณพ่อเกาหลีไปอยู่เมืองไทย
ผม
อืม
ไปครับตอนนี้
ไปเลย <laughs> เพราะว่าคุณพ่อเกาหลีบอกว่าเมืองไทยพัฒนากว่าถ้าให้คุณพ่อเกาหลีคุณพ่อเกาหลีเกษียณแล้วไปอยู่เมืองไทย
<laughs> อยากไป อยากไปเออพัฒนากว่าพัฒนากว่า อ่า โอ้จริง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 พัฒนากว่าครับอะไรก็ได้
อืม อืม
แต่
อืม
ตอนนี้เศรษฐกิจเศรษฐกิจ
เศรษฐกิจ
ก็ผมคิดว่าถ้าทั้งหมดประวัติศาสตร์
อืม
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นปีครับ
อืม
หนึ่งแสนปีทั้งประวัติศาสตร์หนึ่งแสนปี
หนึ่งแสนปี หนึ่งแสนปีใคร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 ดีกว่ากันหนึ่งแสนปี
แต่ แต่ประเทศไทย เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์พัฒนากว่าเกาหลี
<laughs> จริงๆเหรอ
แค่สี่สิบปี
อ่า
พัฒนานิดหน่อยกว่าเกาหลีครับอันนี้เข้าใจไหม
อ่า เข้าใจ
เข้าใจไหม
เข้าใจไหมคะ
เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นทั้งหมด
อธิบายภาษาอะไร
<laughs> เพราะจะทั้งหมดเมืองไทยพัฒนาครับคิดว่าเพราะว่าทำงานทำงาน
อืม
ที่บ้านทำงานบ้าน
ใช่
ทำทำงานบ้านก็อันนี้สำคัญมากๆแต่เมื่อก่อนคนเกาหลีครับถ้าผู้ชายทำ
อืมอืม อืม
ทำงานบ้านก็ด่า
อืม อืมตอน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 แรกที่ดิฉันมาอยู่ที่นี่ก็อยู่กันที่โซลไง
ทำไม อ่า อืมอืม อืมโซ่
สามีก็ช่วยทำงานบ้านนะล้างจานอยู่ที่โซล
โอ้ที่ไหน
ที่โซล
ใครครับใคร
ดิฉัน
ช่วยช่วยใครครับช่วย
ช่วยดิฉันสามีสามี
อ่า อ่า
สามีช่วยทำงานบ้านแต่ว่าพอย้ายมาอยู่
อ่า
<laughs> อยู่บ้านกับพ่อกับแม่
อ่า ที่ชนนาบทกับชนนาบทที่ชนนาบทไม่ได้
ไม่ช่วยทำงานบ้านไม่ช่วยทำงานบ้านเลย
ชนนาบทชันชนนาบทกับในเมืองกับ
อืมไม่เหมือนกัน
อันไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันครับ
อืมไม่ใช่หรอกตอนที่อยู่ด้วยกันน่ะอยู่กันสองคนไงไม่มี
อืมอืม
ไม่มีพ่อแม่ไง
อืมอืม
ก็ช่วยช่วยทำงานบ้านก็
อ๋อ
ล้างจานก็ก็ช่วยล้างนะแต่พอมาอยู่ที่นี่นะ
อ๋อช่วยช่วยแต่ ครับครับ
คือแม่ก็ยืนมองไง
อ๋อแต่ตอนอ๋อแม่ <laughs> แม่ไม่ชอบครับถ้าสะใภ้สะใภ้ก็
ไม่ทำเลย อืม
นอนแต่สามีสามีทำงาน
ไม่นอน ไม่ใช่หมายถึงช่วยกันไง
อ่าอันนี้โกหก กร้อนมากๆครับแต่ใหญ่
ไม่ใช่ไม่ใช่เรานอนนะหมายถึงว่าช่วยกันไง
อ่า <laughs>
ใครจะนอนหรอก
คุณดูเคยดูไหมครับแต่สะใภ้เกาหลีคุณโซ
อืม
<coughs> เขาสามีเขาก็ช่วยช่วย
อืม อื
อืม
มก็จอยอ่ะ
ตัวนี้เปลี่ยนแต่ที่ชนบทคนอายุสูงก็ตอนนี้ก็
อืม
ไม่เปลี่ยนครับไม่เปลี่ยน
อืม อืมไม่ อันนี้อันนี้เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง
อ่าแล้วคุณลำบากตอนนี้ลำบาก
อ่าไม่ใช่คือแบบว่าไม่เข้าใจไง
อ่า อืมไม่เข้าใจ
อืมไม่เข้าใจ
ผมคิดว่าฮันซับชีสา
อ่า
สามีเชื่อว่าฮันซับชีฮันซับชีดูคำไหมนี่
ก็เดี๋ยวคุณพ่อเกาหลีซื้อหมดไง
ฮันสมมติฮันซับชีผมคิดว่าเขาเรียบร้อยแล้วก็สุภาพแล้วก็ดูแลบ้านแล้วก็รัก
อืม ค่ะ ค่ะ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 รักรักมากค่ะ
ภรรยามากๆมากๆรักภรรยาเขาหน้าตาดีหน้าตาหน้าตา